เฮ้ย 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 <gasps> กูตกใจ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คืออะไรวะ basketball receiver เนี่ยเฮ้ยทุกคน มันใหญ่มากแม่ทุกคน มันใหญ่แบบใหญ่มากแม่ เกินไปเปล่า อันนี้เกินไปเปล่า เท่าไหร่อ่ะ 900,000 what the heck โอ้โห หัวใจจะวายลุงนี้กูอัพตั้งนานแล้ว เฮ้ย กูได้มาอีก1 ใน 12,000ไงล่ะครับทุกคน โอ้โห ดวงยังดีอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย เต่าในถังน้ำ What the heck อ้าวลิเคียวก็กราบสิ่งกันด้วยนะเวฟ น้ะเราอยู่เกม Roblox ใน map Pets Go นะทุกคน โอ้โห คนเล่น map นี้แบบเป็นแสนกูเลยจะเชื่อ อารมณ์เหมือน map Pet Simulator แบบเรียบทุย Pet Simulator อะไรอย่างงี้ป้าเห็นมันเป็นแนวเหมือนกันนะทุกคน แต่ map นี้น่าจะเป็น map ใหม่นะครับผม เพราะว่ามันเพิ่งมานะ แล้วผมก็เพิ่งเข้าเกมมาครั้งแรกมันบอกให้กด roll ไง กด click to open ไปดิ เออ ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ น่าได้สัตว์เลี้ยง โอเค คลิกรัวๆหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งในสองโคตรเกลือเลยแม่งเอ้ย กด roll ไปอีกครับผม click to open หนึ่งในหนึ่งใน โอ้ย ชีวิตกูเนาะขอดีๆกว่านี้ไม่ได้หรอ ดีๆกว่านี้ ดีๆ ขอบคุณที่เล่นคุณได้สุ่มคูณ 50 อะไรสักอย่างไม่รู้นะ roll แม่งไป เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห1 ใน 2,500ครับผมมาแล้ว อันนี้คือเกมแจกนะตัวหนึ่งแน่ๆ อัปเกรดก่อน อัปเกรด coin ฟรีไปหนึ่งครับผม quest ทางขวามันบอกว่าให้สุ่มไป 9 ตัวนะผมอ่ะ กูสุ่มต่อไป โอ้เฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้มันน่ารักนี่ มันชื่ออะไรนะ มันตัวอะไรไม่รู้ว่าที่มันอยู่ใน Minecraft อ่ะ อุ้ยน่ารักครับผมชอบจัง โอ้1 ใน 1,700โอ้โห1 ต่อ 1,700 Sabertooth Tiger โอเค quest ผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ อัปเกรดไปก่อน อ่าฮะ อัปเกรดไป แล้วก็อัปเกรดไป มีทางเลือกเว้ย เฮ้ย กูไม่รู้กูต้องอัพอะไรอ่ะกูอัพไปก่อนแล้วกันนะ โอเค อันนี้คือเปิดไข่อะไรไม่รู้สักอย่างนะ เหมือนจะเปิดไวขึ้นแล้วนะ โอเค จัดมา อ๋อ ไม่ต้องคลิกเปิด เออดี โอ้ย แสดงว่าเล่นไปเรื่อยๆ มันอาจจะ auto ให้ปะเพราะเราอัปเกรดไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย นี่ไง auto roll ว้าว มา 600 บาท โอเค โอ้ แสดงว่าความน่าสนใจมันก็คือการเก็บตังค์แล้วอัปเกรดไปเรื่อยๆ อะไรอย่างงี้ปะเฮ้ย แสดงว่ามันจะปลดล็อกลูกเล่นไปเรื่อยๆ แน่เลยเนี่ย ดูดิ Trading Booth Golden Dig เฮ้ย Golden Dig <gasps> ลูกเต๋าทอง อ๋อ พอมันจบ quest มันจะคูณตัวเงินไปเรื่อยๆ ต่อการ roll หนึ่งครั้ง น่าสนใจดีครับ น่าสนใจดีครับอู้1ในพัน1ใน200โอเค มา ลูกเต่าทองมาแล้ว ลูกเต่าทองมาแล้ว จัดไปครับผม โอเค 425 นะ เอ๊ะ แล้วมัน 9 ครั้ง อ๋อ ต้องสุ่มจนครบ 10 ครั้ง มันถึงจะได้ลูกเต่าทองหรือเปล่า เพราะมันนับถอยหลังนี่8เห็นปะ8และ7และนี่ไง โอเคมเจอกัน นี่ลูกเต่าทองมาแล้วจัดไปดี boost โหดๆหน่อยโหดๆหน่อย โอ้1ใน1,400ครับผมได้ red panda มานะ สวย โอเค เราสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะ แล้ว quest ทางขวาของเราก็จะเสร็จนะ ได้ reward เป็นคูณ 6 นะ
โอเค
ตอนนี้เราคูณ 4 อยู่นะผมสุ่มไปโบะแล้วมันก็จะนี่เป็นคูณ 6 ให้เราแล้ว โอเค เพิ่ม 2 เหรียญโชะโชะ นี่เป็นคูณ 6โอเค ตังค์ก็จะเพิ่มไวขึ้นเรื่อยๆ ไวขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นี่เอง auto roll ไปค่ะ คุณแม่ขาจัดไปหนึ่งแล้วก็ unlock banana apple กินเพื่อ boost ว่ะ เฮ้ย น่าสนใจนะเนี่ย กินเพื่อ boost หน่อยละกันไป Click to enter เฮ้ มีข้างในอีก what the heck เยอะจังวะ งั้นเดี๋ยวผมปล่อยให้มัน auto roll ไปก่อนแล้วกันนะครับผม map AFK เนาะทำอะไรไม่ได้นอกจาก AFK นะ โอเค มีตังค์5,000 แล้วนะผมมาอัปเกรดกันดีกว่านะ อีนี่คืออะไรนะ ไอ้ boost เนี่ย มาสานต่อให้จบดิ Unlock pineapple แล้วก็ watermelon นะทุกคน ไอ้พวกนี้คือ boost แล้วมันจะเพิ่มความไวอะไรสักอย่างนะทุกคน ผมขออันนี้แล้วกันนะ unlock อะไรสักอย่างนะครับผม มันได้อะไรมาวะ แล้วมันจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋ากูปะหรือยังไงนะ นี่ไงกระเป๋า อ๋อ แสดงว่ากินแล้วมันจะคอย อ๋อ boost ต่างๆ นานา โอเค ลองกินแตงโมสักชิ้นได้ไหม เออ กินไปหนึ่งชิ้นเนี่ยผมมันบอกว่าสุ่มไวขึ้นนะ มาลองดูดิ ไวขึ้นตรงไหนวะ ก็เห็นเท่าเดิมอะ ช่างมันไปอัปเกรดจุดถัดไปกันเลยดีกว่านะผมนี่ Fast Auto Roll โอเค สุ่มอัตโนมัติไวขึ้น 1,500 บาท แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย ไม่รู้อ่ะ อ๋อ มี coin ให้เก็บตาม map เหรอ มี coin ให้เก็บตาม map เหรอทุกคน เฮ้ย นี่ไง มี coin ให้เก็บตาม map เว้ย เอาละ เอาละ ได้เยอะปะได้เยอะปะโอ้โห กูต้องคอยมากดคลิกแล้วให้สัตว์เลี้ยงตี เหลือแต่เชื่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ175เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย600เลยนะเว้ย เฮ้ย หลักพันเลยนะเว้ย เฮ้ย หลักพันเลยนะเว้ย ไวกว่าสุ่มเยอะเลยนะ เฮ้ย กูมาสายนี้ดีกว่า อ๋อ มันขึ้นอยู่ว่าเราจะเล่นสายไหนเว้ย เราจะเล่นสาย AFK หรือว่าสาย เดิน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  เดินเก็บตังค์อะนะ pocket ปะนี่ไง 1,400 แรกๆกูขอเดินเก็บตังค์ไปก่อนแล้วกันกูยังไม่มีจุดที่แบบว่าจะต้องไป AFK ขนาดนั้นอะกูไม่อยากน่าเบื่อเกินไปเนี่ยผมโอเค break faster ทำลายไวขึ้นโอ้โหเหลือตังค์900 บาทจัดไปถ้าเรามีกองเงินแล้วเราน่าจะฟาร์มไวขึ้นนะครับผมนี่1,100แล้วขึ้นอย่างไวผมไม่ต้องเดินไปใกล้ๆก็ได้ปะผมไม่ต้องเดินไปใกล้ๆก็ได้เนี่ยผมสแปมคลิกไปก็จบอ๋อแม่งต้องเดินไปเก็บตังค์อยู่ดีรู้แล้วว่าทำไมไอ้คนนั้นแม่งมี heavy board เนี่ยเห็นปะมันมี heavy board อยู่ heavy board heavy board อันนี้นี่ 1,000 บาทขออนุญาต1อันครับผมขอจะได้แบบว่าไวๆกับเขาหน่อย เริ่มเล่นเป็นครับผมเริ่มเล่นเป็นจัดไปอันนี้กองใหญ่หุ้ยได้ 1,900 เฮ้ยแป๊บเดียว 5,000 แล้วทุกคนแป๊บเดียวผมได้ตังค์ 5,000 แล้วด้วยเอาจริงคลิกคลิกคลิก ต่อไปอ่ะมันจะต้องมีให้แบบไม่ต้องทำอะไรเลยแบบไม่ต้องคลิกอ่ะคอยดูนะมันจะต้องมี 10,000 และไวมากแม่มันจะต้องมีเว้ยไม่ต้องคลิกอ่ะกูหาก่อนอันนี้คือเพิ่มเหรียญมากขึ้นโอ้โหแต่ว่าเซตนี้แม่งโคตรแพงเลยว่ะอ่ะเพิ่มไปอีกครับผมโอเค extra coin จัดไปเริ่มเล่นเป็นกูเริ่มเล่นเป็นเริ่มสนุกเดี๋ยวไอ auto roll ไอ auto roll เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องซื้อนี้ด้วย high roll นะครับผมมันจะได้แบบไม่ต้องมีไอตรงเนี้ยเด้งมาให้มันเกะกะนะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้อง high ไปแล้วก็จะได้แบบปั๊มเงินแบบอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยหาเงินแบบ active income ก่อนขออนุญาตหาเงินแบบ active income ก่อนเฮ้ยไอ้กล่องนี้น่าสนใจว่ะว้าวอันนี้ไงที่กูอัปเกรดใช่ไหม คลิกเท่าไหร่ 3,400 โอเคโอเครวยค่ะงานนี้รวยค่ะแน่นอนค่ะกูรู้แล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงคือถ้าเราได้สัตว์เลี้ยงโหดๆอ่ะมันก็จะตีไอ้พวกเงินพวกนี้แรงขึ้น 20,000 แล้วครับทุกคนโอเคอันนี้มาเลยนะ high roll ไป1อันโอเคมันจะได้สุ่มแบบ high roll high roll ไป นี่แหละ มันต้องอย่างนี้ดิวะปั๊มตังปั๊มสัตว์เลี้ยงแบบอัตโนมัติไม่ต้องมาเกะกะบังหน้าจอแล้วกูก็ปั๊มตังด้วยการตีอีกกองเงินนี้ไปอีกโหแมปนี้มันออกแบบมาฆ่า Pet Simulator ชัดๆเหลือจะเชื่อตีไวขึ้นเข้าไปอีกครับผมสุดยอด สุดยอด extra coin เข้าไปอีก 17,000 โอ้ my goodness lightning ไฟฟ้าช็อตอะไรสักอย่างนะกูไม่รู้กูก็เดาเอาโอ้โหอัพทีเดียวแทบหมดไม่แทบหมดอะหมดเลย lightning คืออะไรวะทุกคน ฟ้าผ่าเหรอคืออะไรวะ lightning คืออะไรอะ lightning ไม่เงียบจริง What the heck lightning คืออะไรอะกูอ่านแป๊บโอกาสที่จะทำลายกล่องใกล้ๆเหรอวะมั่วปะเนี่ยถามจริงกูเนี่ยแปลมั่วเปล่า หุยเรียบร้อยได้แล้วโอ้โหเพิ่ม5เหรียญเลยนะรอบนี้เพิ่ม5เหรียญเลยครับผมสวยคูณ22แล้วอ่ะยังโหดอ่ะ โชคอ่ะเพิ่มโชคหน่อยโอ้โหแล้วโชคแม่งมีแยกไปอีกไง roll item ครับผมDaily bonus roll สุ่ม daily bonus roll โอเคจัดไป โชคมาเพิ่มโชคในการสุ่มสัตว์เลี้ยงหน่อยจะได้แบบว่ามีได้สัตว์เลี้ยงดีๆกับเขาบ้างจะได้ boost ไวๆหน่อยโอเค ไอตรงนี้มันแปลกๆว่ะผมว่าตรงนี้ไปได้ว่ะ คือคุณยังไม่ unlock trading plaza อ๋อ มันคือดินแดนที่เอาไว้เทรดกันนั่นเอง toy present ไปของขวัญนะผมทุบหีบไวขึ้นคูณ 3 จัดไป 20,000 อันนี้อีกอันนึง อัพไปรัวๆ สวยงามเฮ้ย นี่ไง หีบของขวัญโอ้ของขวัญ coin เมื่อกี้ที่เราเพิ่งซื้อไป 10,000เลยนะแม่ แม่เมื่อกี้10,000เลยนะแม่ หาอีกมีไหมกล่องขวัญ coin ของกู เฮ้ย มีกลางคืนด้วย เฮ้ยโคตรเท่ครับผม สวยอ่ะโอ้ยมีพลุด้วยทุกคนดูดิ ว้าว เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเฮ้ยนึกว่ามีแต่ตอนกลางวันนะโอเค เอาโหเดี๋ยวนะกลางคืนมึงแบบ ไวไปปะมึงกลางคืนปุ๊บมึงกลางวันปั๊บเลยเหมือนกลางคืนเพื่อจุดพลุแค่นั้นนะจบ mini chest loot bag ไป โอเคเหลือ 70,000ครับผมอะไรไม่รู้นะผมอัพให้หมดเลย ผมชอบเวนี้มากเพราะเวนี้ตังขึ้นไวสุดๆครับผมแต่ราคาแม่งก็หลักแสนแล้วอะสุดจัดว่ะเฮ้ยไอถุงเงินที่เราเพิ่งซื้อมาทุกคนนี่วิ่งชน วิ่งชนแล้วตังเด้งครับผมได้เท่าไหร่วะได้เยอะปะเฮ้ยหีบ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 โหหลักหมื่นหลักแสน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  เฮ้ยหลักแสนแปดเลยนะ380,000 what the heck มาได้ไงวันนี้ยังงงเลยค่ะคุ้มกูบอกเลยคุ้มจะจัดกูบอกเลยคุ้มจะจัดกับการอัปเกรดครั้งนี้นี่หาไอ้นี่ก่อนเท่าไหร่นะ ดูโอเค 6,000 แค่ขับรถชนนะผมก็ได้แล้ว 6,000 ขออัพไอ้นี่หน่อยนะตัว Heavy Board เพิ่มหน่อยเพราะว่ามันช้าไปแล้วขอแบบไวๆกว่านี้หน่อยโอเคมี skin กับมีความเร็วกูยังไม่เน้นสวยแล้วกันกูเน้นเร็วไว้ก่อนโอเคปะสวยแล้วก็มี skin ให้แต่งโอเค เป็นโอ้โหแม่งเป็นแสนเลยค่ะแม่
ข้อแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
ไว้ทีหลังเลยอ่ะกูซื้อมาอันหนึงเปลี่ยนเป็นสีชมพูก็ได้โอเคไวขึ้นเนาะสวยเพิ่มตังค์เข้าไปอีกครับผมนี่โอเคเอาอันนี้ไป 85,000 คืออะไรไม่รู้นะแล้วก็อันนี้ไปอีก โอเค เหลือ 46,000 ครับผม
โอเค
สวยฟาร์มแป๊บเดียวก็พอแล้วเอาจริงๆฟาร์มแป๊บเดียวก็ขึ้นหมดแล้วหลังๆนี้ไม่ต้องตีแล้วนะเดินชนเอามันก็เก็บถุงให้แล้วนะครับผมทำไมหีบมันไม่มีแล้ววะนานๆมาทีเหรอวะไอหีบเป็นแสนๆนั่นน่ะอยากได้อีกอะต้องทำไงวะต้องอัปเกรดใช่ไหม อัปเกรดโอกาสเกิดหีบอีกผมรู้เลยนี่ไงแม่งเอ้ย300,000เลยจะเชื่อหีบอุ้ยมาขอบคุณครับขอบคุณครับมาเลยเน้นๆมาเลยเน้นๆ180,000สุดยอด ไปที่คูณ31ครับทุกคนไม่ใช่ว่ะคูณ30โอเค และก็ขออัพอันนี้เพิ่มผมนี่ เพิ่มหีบนะ เพิ่มโอกาสหีบ spawn เพราะว่าหีบแม่งได้หลักแสนเลย มันคุ้มค่ากับการลงทุนอันนี้มากๆทุกคนโอ้ยทุกคน เมื่อกี้ผมสุ่มสัตว์เลี้ยงได้ตัวหนึ่งเว้ยนี่ แมวระเบิดครับผม1ใน 7,500 เริ่มแล้วดวงกูเริ่มมาแล้วดวงกูเริ่มมาแล้วก่อนอื่นนะกูมีตังค์800,000ในเมื่อดวงกูเริ่มมาแล้วล่ะก็กูขอ สุ่มสัตว์เลี้ยงครับผม จัดไป มันต้องไปอัพฝั่งไหนถึงจะได้ดวงดีๆวะ ไม่เข้าใจเลย coin event เหรอ egg cat ขุดเพื่อได้ตังค์สตองอะไรวะเนี่ย กูไม่รู้คืออะไรเลยอะงงไปหมด งงไปเบิร์ดคืออะไรไม่รู้เลยอะทุกคน กดกดอัพไปก่อนแล้วกัน นี่ที่อัปเกรดมาทุกคน สัตว์เลี้ยงทำอะไรหน่อยสิ คืออะไรอะขุดแล้วได้ตังค์อ๋อ อัพกันต่อครับผมมีตังค์700,000นะ ของขวัญ200,000กว่า โอเค เพิ่มของขวัญเข้าไปอีก แม่งเอ้ย อัพได้ 2 อันเอง หมดและอะไรวะ ไอ้นี่คืออะไรไม่รู้นะ ของขวัญ นี่ไงของขวัญ คืออะไรอะเก็บ อ๋อ ได้เป็นตังค์เหรอ เฮ้ย หรือมันจะสุ่มแน่เลย ผมคิดว่ามันน่าจะสุ่มมากกว่านะ โอ้โห แล้วดูไอ้ตัวนี้ดิ แบบ1ใน2ล้าน1ใน2ล้าน8 What the heck มึงนั่งเล่นกี่ชาติเนี่ย กูถามจริงๆ ผมลืมบอกทุกคนไปผมสุ่มได้นี่คราเครนเว้ย โอ้โห1ใน 16,000โอ้นี่ก็แบบว่าเหลือจะเชื่อที่สุดของกูแล้วนะ ไม่ต้องแบบหลักล้านแบบพวกมันหรอก แค่หลักหมื่นกูก็ภูมิใจในตัวเองแล้วนะครับผม โอเค2ล้าน6นะทุกคน ผมมีตังค์อยู่2ล้าน6นะครับผม farming gold ไปแล้วกันเนาะไอ้พวกนี้คืออะไรไม่รู้นะ random bonus อัพไปก่อนแล้วกัน โอเค สายนี้สุดแล้ว more often น่าจะมีโอกาสได้ไอเทมดีๆนะ คิดว่าอัพทิ้งไปไอ้พวกนี้ โอเค สุดสายครับผม เยี่ยมเลย แล้วก็ฝั่งลูกเต๋าทองนี่ว่า โอเค มีสีลุ้งด้วยเว้ย ว้าว สุดยอด โอเค สีลุ้ง full spectrum ลูกเต๋าสีลุ้งเหรอ น่าสนใจนี่ว่า แสดงว่าอาจจะมีโอกาสได้ตัวที่ดีกว่านี้นะครับผม โอเค ถัดมาขอไปอัพเป็นฝั่งนี้ละกัน เหลือ1.3 ล้านอ่ะ อัพฝั่งบนนี่ไปแล้วกันนะผม breaking bonus นะ แล้วก็super breaking ไป 250,000โอเค เหลือ 400,000นะครับผม อัพตรงนี้ไป เฮ้ย อันนี้จะตันแล้วเนี่ยเหลืออีก5อันเอง สุดยอด แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ขอบอกเลย เฮ้ย ผมสุ่มลูกเต๋าสีลุงแล้วทุกคน เดี๋ยวได้อะไรอะเมื่อกี้นกแก้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นหรือเปล่าวะ กูนึกว่ามันจะโหดปะโถเอ้ย นกแก้วเหมือนผมจะได้นกแก้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห กูปล่อย auto roll นี่กูมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เหลือจะเชื่อ เฮ้ย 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 เฮ้ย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  <gasps> กูตกใจเดี๋ยวนะเมื่อกี้คืออะไรวะเมื่อกี้มันไม่ได้มาจากลูกเต๋าสีลุงนะทุกคนลูกเต๋าสีลุงมันแบบจะได้นกแก้วซึ่งนกแก้วมันกระจอกแต่ว่าไอ้นี่ basketball receiver เนี่ยเป็นดวงของผมผมจบคลิปนี้ได้อย่างภาคภูมิใจและผมมีเพชรที่แบบเป็นสีเหลืองอะทุกคนหลัก 50,000 up อะทุกคนเนี่ยสีเหลืองเห็นป่ะมาให้ทุกคนดูในคลิปนี้แล้วแบบภูมิใจในตัวเองแล้วนะครับผมที่ฟาร์มมาเกือบ2ชั่วโมงนะขอบอกเลยปะโถเอ้ย2ล้านแล้วโอเคผมขออัพตัวนี้ก่อนนะ โอเคเพิ่มหีบอันนี้ไปแล้วก็ super lightning เนี่ยแม่งคืออะไรยังไม่รู้นะเอาจริงๆ85,000โอเคเหลือ3,800,000นะผมเหลืออันสุดท้ายแล้วนะผมจะ complete ตัว กล่องนี้แล้วนะผมเนี่ยกล่องนี้นี่ เฮ้ย หีบอันนี้มาได้ยังไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้กูอัปเกรดเมื่อกี้เหรอเฮ้ยทุกคนมันใหญ่มากแม่ทุกคนมันใหญ่แบบใหญ่มากแม่เกินไปเปล่าอันนี้เกินไปเปล่าเท่าไหร่อ่ะ900,000 what the heck โอ้โหหัวใจจะวายลุงนี้กูอัพตั้งนานแล้วเอาจริงๆนะกูจะกักไว้ทำอะไรวะไม่เข้าใจตัวเองเลยปะโถเอ้ยถ้าอัพตั้งนานนะป่านเนี้ยกูก็มีตังค์ไปอัพอย่างอื่นต่อแล้วเปล่าวะปะโถ เฮ้ยกูได้มาอีก1 ใน 12,000ไงล่ะครับทุกคนโอ้โหดวงยังดีอ่ะตัวอะไรเนี่ยเต่าในถังน้ำ what the heck สุดยอดอะทุกคนดวงผมแบบโหดจัดๆอะตอนเนี้ยโอเคทุกคนผมมีตังค์ 3.9 แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา ปลดล็อกอันสุดท้ายกันในหมวดนี้นี่จัดไปเรียบร้อยครบ 29/29 สำหรับหมวด Break Able จัดไป1หมวดสำหรับคลิปนี้โอเคผมงั้นคลิปนี้ขอพักเบรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมถ้าใครอยากดู EP 2 อีกนะผมสามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้เลยนะผมเดี๋ยวเราจะมาจัดกันให้อย่างแน่นอนนะครับผมแหวกแนวไม่เหมือนใครดีวะไอ map Pet Simulator map นี้สุดยอดก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมถ้ามีอะไรแนะนำนะหรือว่ามีแมปอะไรสนุกๆนะผมสามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย